หลวงตาสอนเสมอว่าใช้ชีวิตให้เรียบง่ายแต่ไม่มักง่าย หลวงตาให้ข้อคิดเป็นทางออกของชีวิตในยุคนี้ ยุคที่ข้าวยากหมากแพงเต็มไปด้วยโรคระบาดหลายคนหมดความหวังกับชีวิตหลายคนต้องการทางออกแห่งชีวิตหลวงตาบอกว่าทางเดียวที่เราจะหวังพึ่งได้คือพึ่งพาตัวเองเอาไว้พึ่งตัวเองดีที่สุด
นี้ หลาย หลาย หลวง จำ
อย่าไปหวังอะไรกับคนอื่นทำตัวเองให้ดี
อย่า ทำ
ทำจิตใจให้มีกำลังให้ตัวเราเองมีกำลังใจที่เข้มแข็งถ้าเรามีกำลัง
ให้ ถ้า
เราก็สามารถนำกำลังใจของเรานั้นไปช่วยแบ่งปันกำลังใจให้คนอื่นได้
เรา
แต่อย่างอื่นต้องพึ่งพาตัวเองก่อนเป็นอย่างแรกพาตัวเองทางจิตคือการสวดมนต์ให้จิตมีกำลัง
พึ่ง
สามารถดำรงชีวิตได้อยู่ด้วยความทุกข์ที่น้อยที่สุดปัญหาพิจารณาดำเนินชีวิตตามความเป็นจริง
มี
เรียนรู้เข้าใจชีวิตเข้าใจตนเอง
คำสอนของหลวงตาม้าพระวรงคตวิริยธโร วัดถ้ำเมืองนะค่ะ